สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคม 2564 คลิปนี้ถึงคิวของชาวราศีกันและลัคนากันทุกท่านทุกๆคนนะคะ ดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคม คนที่โสด คนที่มีคู่และคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ดวงความรักจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ ช่อง YouTube Somma Taro ใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ผูกลัคนาก็ผูกแบบโหราศาสตร์ไทย ย้ำสำหรับหลายคนที่ถามเข้ามาเนาะ ช่องนี้ดูดวงด้วยหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยนะคะ ใครชื่นชอบฝากกดติดตามฝากกดแชร์ ฝากกดคอมเมนต์ คนละ1แชร์ คนละ1คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กัน ใครสนใจจุดเทียนแดงบูชาในเรื่องของการแก้กรรมความรัก ชุดละ 199 บาท ใครอยากดูดวงความรัก 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาท กติกาง่ายๆ ทักแชท Facebook Somma พยากรณ์ค่ะ ในการดูดวงเนี่ย ทักแชทมาได้เลย 3 คำถาม 5 คำถาม กติกามีอยู่ง่ายๆ โอนเงินส่งสลิปพร้อมคำถาม จากนั้นรอคำตอบจากส้มมะได้เลยค่ะ ส่วนการจุดเทียนแดงนะคะ การจุดเทียนแดงแก้ดวงความรักสำหรับรักสามเศร้ารักซ้อน หรือใครที่ไม่เคยสมหวังในเรื่องความรักเลย ส้มมะจะทำพิธีในวันที่ 18 กรกฎาคมนี้ จองได้ที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ ราคาเพียงชุดละ 199 บาทเท่านั้น โอนเงินพร้อมกับแจ้งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและวันเกิดมาได้เลยจ้า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักกันก่อนในดวงความรักชาวราศีกัน The Hangman ทำไมยังต้องยึดติดอยู่คะ เสียดายเหรอ ฮะ คนราศีกันเสียดายอะไรคะ อะไรที่มันไม่ดีไม่จำเป็นต้องเสียดายนะจ๊ะ ฟังคำส้มมาไว้เลยนะ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันไม่ใช่ มันไม่ตอบโจทย์ ไม่ต้องไปเสียดายจ้ะ เสียดายทำไมคะ ลังเลใจ อ๋อ ฉันกลัว ฉันเสียดาย ฉันกลัวว่าทิ้งคนคนนี้ไปแล้ว ฉันจะไม่มีแฟนใหม่ ทำไมต้องกลัวคะ ถ้าคุณรู้ตัวอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ มันไม่ไหวก็อย่าฝืนค่ะ อย่ามัวแต่ลังเล ลังเลใจแล้วยังไงต่อ ทุกข์เหมือนเดิม เศร้าใจเหมือนเดิมค่ะ จำไว้ว่าสิ่งใดที่มันไม่ใช่ สิ่งใดที่มันไม่ตอบโจทย์ หันหลังให้กับมันค่ะ ไพ่8ถ้วยสำหรับคนมีคู่ที่มีแฟนอยู่แล้วรู้สึกว่าโปรไฟล์ดี เลิศเลอ perfect มาก แต่องค์รวมมันไม่ใช่ เหนื่อยท้อขอกำลังใจอยากเลิกกันวันละหลายสิบหนนะคะ อยากเลิกกันวันละหลายสิบหน คนคนนี้ไม่ใช่คนที่คุณต้องการ จริงๆเรื่องความรักเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าคนคนนั้นเป็นคนดีหรือไม่ดี จริงๆคนคนนั้นอาจจะดีพร้อมทุกอย่าง แต่มันไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย ศัพท์วัยรุ่นน่ะ ก็มันไม่ใช่ พูดคำเดียวว่ามันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่แล้วยังไงต่อคะ ถ้ามันไม่ใช่ รู้สึกว่าอยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น ก็ออกมาได้เลยนะ ไม่ต้องลังเล ไม่มีใครว่าคุณเลย ดีกว่าคุณรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ขาข้างนึงออกมาแล้ว แต่ขาข้างนึงเหมือนโดนผีดึงขาไว้ อะไรที่ทำให้คุณอึดอัด อะไรที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ คุณก็นะคะ คิดเอาเองแล้วกันเนาะ พูดมาขนาดนี้แล้ว แต่ในกรณีที่ว่าสำหรับบางคู่ที่มีเรื่องของความประชดประชัน ขี้หึง ขี้หวง ขี้ระแวงกันมากเกินไป หรือมันเหนื่อยใจกับเรื่องเดิมๆ พฤติกรรมเดิมๆอ่ะ คุณลองห่างกันสักพักหนึ่งดีไหม ห่างกันแล้วอาจจะทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้น คือบางครั้งการห่างกันนะ คุณอาจจะได้เห็นคำตอบ อาจจะได้เห็นสันดานของคน อาจจะได้เห็นพฤติกรรมของคนแล้วคุณอาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น คุณเป็นคนไม่ชอบถูกวิพากษ์วิจารณ์ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเขามาวิพากษ์วิจารณ์คุณ คุณก็ไม่แฮปปี้ ในขณะเดียวกันถ้าคุณชอบวิพากษ์วิจารณ์เขา คุณก็ไม่แฮปปี้ นิสัยเดิมๆ พฤติกรรมเดิมๆอ่ะ การที่เราจิตใจโลเลอยู่แบบนี้ ท้ายที่สุดมันก็ไม่มีความสุข จำไว้เลยว่าตราบใดที่คุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าคนคนนี้ใช่ไหม ไหวไหม จะไปต่อดีไหม ไม่ต้องถามให้เสียเวลา เดินออกมาเลยค่ะ เพราะคำตอบมันชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นเปิดอกคุยกันแล้วลองห่างกันสักพักหนึ่ง ความเงียบจะทำให้คุณได้คำตอบ และการห่างกันมันจะทำให้คุณเห็นสันดานคน ไม่เชื่อลองดู คนโสด คนโสดสำหรับชาวราศีกันอะไรไม่ใช่ไม่ต้องเสียเวลา แต่เผอิญว่าชาวราศีกันช่วงนี้มักมากในกามนะคะ ไพ่สามถ้วยช่วงนี้เสน่ห์แรงมาก การออกงานสังคมเจอคนนั้นทีเจอคนนี้ที แล้วยังไงคะ จับปลาสองมือค่ะ การที่เราเลือกไม่ได้ เพราะว่าคนสองคนมีความดีพอๆกัน เป็นผู้ชายก็เลิศมาก เป็นผู้หญิงก็เลิศมาก คือคนสองคนเนี้ยฉันลังเลใจมากเลยอะ รักพี่เสียดายน้องอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน จริงๆแล้วเนี่ย ใครที่ตอบโจทย์ ใครที่เติมเต็มคะ เดอะสตาร์หมายถึงคู่แท้ แล้วมากับสามถ้วยหมายถึงการแต่งงาน คุณอย่าลังเลค่ะ นะคะ อย่าลังเล ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นวันทองสองใจทันที แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่รีบ ฉันยังไม่เลือกใคร อ่ะ แบบนั้นก็ได้ งั้นขอแบ่งคนราศีกันย์ที่โสดเป็นสองกรณี ถ้าจำเป็นต้องเลือก เลือกคนที่มันตอบโจทย์สำหรับตัวคุณเอง การเดินทางค้นหาความฝัน การเดินทางหาใครสักคนหนึ่งที่มันตอบโจทย์สำหรับเราอ่ะ มันไม่ยาก เมื่อเจอคนที่ใช่ความรู้สึกมันจะบอกเอง The Star หมายถึงมันมีความสมดุลน่ะ คุณกับเขามันพอดีกัน มันเติมเต็มให้กันแบบพอดีแล้วมันจะมีข่าวดีด้วย แต่สำหรับใครที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเสียดายคนนี้ คนนั้นก็ดี คนนี้ก็อยากได้ ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาต้องตัดสินใจ คุณก็รอเวลาก่อนก็ได้ เพราะไพ่ The Hangman มันก็ไม่ได้หมายความว่าต้องทุกอกทุกใจเสมอไป แต่ไพ่ The Hangman หมายถึงการอดทนรอคอยเวลาและโอกาสณเวลาเนี้ยมันเหมือนการแข่งขันนะผู้แข่งขัน2คนทำคะแนนได้เท่ากัน อาจจะต้องมีเกณฑ์การตัดสินอื่นๆนะคะ เข้ามาคุณเลือกไม่ผิดหรอก The Star คือคู่แท้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามตัวเองก่อนว่าถึงเวลาที่จะต้องเลือกหรือยัง ถ้าถึงเวลาแล้วเลือกคนที่ใช่ตอบโจทย์เติมเต็ม แล้วมันเกิดความสมดุลระหว่างกันและกัน แต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องเลือกก็ให้บททดสอบอื่นๆเป็นตัวตัดสิน ในกรณีที่คนที่เราความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะ บางครั้งก็ต้องถามตัวเองว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ จริงๆอ่ะ คำตอบที่มีอยู่ในใจอ่ะ คุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลย คุณไม่มีทางที่จะสมหวังเลย แต่คุณกลัว คุณกลัวความจริงว่าคุณแพ้แล้ว คุณยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย ส้มมะจะบอกเลยว่าการที่เรารักใครสักคนหนึ่งไม่ผิด จีบใครสักคนหนึ่งแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ผิด แต่สิ่งที่ผิดคือการหลอกตัวเองและไม่ยอมรับความจริง เมื่อไม่ยอมรับความจริง เมื่อยังหลอกตัวเองอยู่ ความทุกข์ใจก็เกิดอยู่กับคุณนั่นแหละ ความพยายามใช้กับเรื่องอื่นอาจจะประสบความสำเร็จ แต่ความพยายามถ้าใช้กับความรัก โดยเฉพาะใช้ในเรื่องของการที่รักผิดคนเนี่ยมันก็ไม่ก่อเกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นรักตัวเองไหมคะ ถ้ารักตัวเองก็เบิกเนตรค่ะ ให้หูตาสว่างแล้วยอมรับความจริง ถ้ามันไม่ใช่ก็เดินจากไปค่ะ มันมีเกณฑ์จะได้เจอคนอื่นที่ใช่ที่ตอบโจทย์ตรงใจมากกว่า คนราศีกันย์ทำบุญถวายนมถวายน้ำดื่มเสริมดวงสักหน่อย และช่วงนี้อะไรที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัด พยายามเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้น เดินทางท่องเที่ยวบ้าง เปิดหูเปิดตาบ้าง แต่อย่าลืมใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ สนใจจุดเทียนแดงทักแชทมา สนใจดูดวงความรักทักแชทมา วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ